เลยครับฟอสกับบุ๊คสองคน
ครับ
เป็นไงวันนี้มาร่วมงานกับทาง
ครับผม
Grab
เราก็จริงๆเราเคยร่วมงานกับ Grab หลายรอบแล้วนะแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่แบบเราได้มาออกอีเวนต์กับทาง Grab นะครับผม
เดี๋ยว แฟนคลับนะครับ เดี๋ยวบริเวณด้านหน้าเวทีตรงนี้จะเป็นการรวมพลของ ฟอสบุ๊ค นะครับ ส่วนของ
เออเดี๋ยวค่อยบอก ขออภัย restart ครับฟอสบุ๊ค
ครับ
อืม ยาวมาก ไปค่ะไปไปลูก
ครับผมเราก็จริงๆเราร่วมงานกับ Grab เนี่ยหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็ดีใจมากที่วันนี้เนี่ยเราได้มาออกอีเวนต์ครั้งแรกกับ Grab เลยนะครับผมแล้วก็เออดีใจแหละครับก็ Grab ก็น่ารักนะครับที่เชิญพวกเรามาก็รู้สึกดีใจมากขอบคุณนะครับ
ใช่ อืม ขอบคุณครับ
จริงๆมันมีโปรโมชั่นอะไรสำหรับงานนี้
โหจริงๆ
Make a wish โหมี
โปรโมชั่นนะครับอันแรกเลยเนี่ยคือลดสูงสุดเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ส่งฟรีแล้วก็ลดเนี่ยสิบหกบาทแล้วก็อาหารหลายๆอย่างที่แบบว่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเก้าบาท
เออสิบเก้าบาทใช่โอ้เมื่อกี้เห็นมีเห็นมีอะไรเก้าบาทด้วยนะ
ใช่ โอ้เออใช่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 จำจำชื่อเมนูไม่ได้มีเก้าบาทก็คือวันหนึ่งอะสามารถสมมติสามมื้อใช่ปะ
ใช่ไหมใช่ไหม
อ่าฮะ
กินไปเลย
อ่า
ทั้งสามมื้อเลยสิบเก้าบาทเออใช่
ใช่ครับก็ยิ่งยิ่งสั่งเยอะยิ่งคุ้มเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยเหมือนแบบเวลาเรากินกันหลายคนอ่ะโปรโมชั่น Grab เขาก็มีเยอะให้อยู่แล้วใช่
อืม ใช่ ใช่แล้วยิ่งใครเป็นแบบว่าอันเนี้ยครับอะไร นะเออเกมมันเต็ดก็ได้ส่วนลดใช่
Grab Unlimited ส่งฟรีด้วยส่งฟรีด้วยอ่าแล้วก็ส่วนลดใช่ ครับ
on top ไปอีกใช่
ใช่ก็เยอะมาก
ปกติเคยแบบแอบสั่งบ้างไหมเราสองคน
อะไรนะครับ
เคยแอบสั่งบ้างไหมกับทาง Grab
โอ้ไม่แอบสั่งนะสั่ง
ไม่แอบ สั่งตลอดเอาจริงเมื่อวานเมื่อวานผมก็สั่งอะไรเงี้ยครับเพราะว่าตอนคือชอบชอบ
<laughs> ใช่
Grab หลายๆอย่างก็คือร้านอาหารเยอะแล้วก็มีโปรโมชั่นตลอดแล้วก็
อืม
Grab เนี่ยเวลาที่เราหิวมากๆเนี่ยเขามีให้เลือกด้วยนะว่าแบบส่งแบบไวมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมใกล้ใกล้ที่พักอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ๆก็คือแบบดีมากๆเงี้ยครับใช่
ที่จริงมัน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 สะดวกขนาดไหนเวลาใช้บริการ Grab ที่แบบว่าเอ้ยเราสามารถกดสั่งได้เลย
โอ้ง่ายมากครับก็บันทึกที่อยู่กดสั่งตัดบัตรเลยอ๋อแล้วจริงมีโปรโมชั่นร่วมบัตรด้วยนะก็หลายๆธนาคารใช่ครับอ่าก็ดีเลย
ออนท็อปไปอีก
เรียกว่ามีโปรโมชั่นเยอะแบบนี้ถูกใจสายกินอย่างเราสองคนเลย
โอ้โฮแน่นอนครับผม
ใช่ แล้วยิ่งช่วงนี้ฝนตกบางทีขี้เกียจออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่เดี๋ยวออกไปเสี่ยงฝนตกอีกก็สั่ง
อา
Grab เข้ามาให้เขามาส่งอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ครับ ง่ายมาก
อ่ะฝากงานดีกว่า
อ่ะ
โปรโมชั่นดีๆจากทาง Grab ค่ะ
ครับ
ครับผมก็ฝากโปรโมชั่นดีๆจากทาง Grab ด้วยนะครับเพราะว่านี่เป็นสี่เอ่อในรอบสี่ปีเลยของก็งานยิ่งใหญ่มากก็ยังไงก็ฝาก GrabFood ด้วยนะครับผมรับรองว่าคุ้มแน่นอนครับก็คือสะดวกครับเราไม่ต้องออกไปแบบไปร้านเองก็คือสั่งกินอยู่ที่บ้านสบายๆนะครับผมก็มีร้านดังเนี่ยเยอะแยะมากมายยังไงก็ฝาก
ครับ ใช่
GrabFood ด้วยนะครับผม
ครับ
เพิ่งกลับมาจาก fan meet ที่ฮ่องกง
ใช่ครับ
อ๋อครับ
เป็นไงบ้างฮะกับการไป fan meet ครั้งนี้ในหลาย ๆ ครั้งในรอบในหลาย ๆ รอบ
โอ้
ในปีนี้
เอาจริงเราก็ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกครั้งครับที่แบบว่าเราได้ไปแบบ
อืมทุกทุกครั้ง
fan meet ที่ต่างประเทศก็แฟนๆแต่ละที่เนี่ยก็ให้การต้อนรับที่อบอุ่นแล้วก็แฟนๆแต่ละที่เขาก็จะมี sig signature ของเขาเหมือนกันซึ่งเราก็ดีใจทุกครั้งที่ได้แบบไปหาแฟนๆเพราะว่าปกติเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยแฟนๆก็จะแบบบินมาหาเราอย่าง แอลแอล
ใช่
เนี่ยก็ที่ไทยอะไรเงี้ยก็เหมือนสิ้นปีนี้เราก็เราก็เหมือนเรา on tour เยอะหน่อยซึ่งเราก็ดีใจมากๆครับที่แบบได้ไปหาแฟนๆต่างชาติทุกคน
ครับ
เรียก เรียกว่าขนทัพเซอร์ไพรส์ไปฝากแฟนๆกันเลยทีเดียว
แน่นอนครับทุกทุกทุกประเทศทุกเมืองเลยครับที่เราไปใช่ก็นั่นแหละแฟนๆก็ให้การต้อนรับดีมากน่ารักทุกประเทศเลยครับใช่
มี moment พิเศษอะไรไหมฮะกับที่ฮ่องกงครั้งนี้ที่ไปมา
moment ส่วนมากจะเป็น moment กันเองมากกว่า
อ่า
อ่า skinship บนเวทีกันเอง
อ่าเหมือนเราไปเที่ยวไม่ไม่หมายถึงเวลาไปเที่ยวมัน
อ่า
ใช่มันเป็นหลายๆประคือหลายๆประเทศอ่ะ
อืม
เออ
บุ๊กกับฟอสอะเคยไปกันครั้งแรกแล้วแบบมันจะมีความตื่นเต้นอะไรเงี้ยเราก็ได้ไปเที่ยวบ้างช่วง
อืม อืม
free day อะไรเงี้ยช่วง free time อะไรเงี้ยครับใช่
อืม อืมใช่ครับ
ครั้งนี้ไปฮ่องกงมีถือโอกาสไหมที่นั่นก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนะ
อันนี้
มีอะไรนะครับ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเออเป็นมีไปขออะไรบ้างไหม
อ๋อใช่ใช่ครับ ก็ก็เอาจริงมีมีไปขอนะครับแบบเออก็แบบเออเราก็ได้แบบวัดกังหันเนาะเออก็แบบเออเราก็แบบก่อนที่เราจะบินไปเนี่ยเราก็เออบอกบอกพี่เขาว่าเออผมอะอยากไปวัดเออวัดกังหันนะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ได้ไปแล้วก็
อืมมันกังหัน
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากกลับไปอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเราก็เราก็ขอไปแล้วแหละทั้งทั้งผมทั้งบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยใช่
ปกติเราสองคนเชื่อไหมเรื่องสายมูแบบเนี้ย
โอ้
เวลาขอเชื่อแน่นอนครับ
เชื่อแน่นอน
มันต้องซิงก์กันก่อนเชื่อครับผม
ต้องเชื่อเชื่อเชื่อเลย
เชื่อครับ
เออเชื่อเลย
จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่บุ๊กกับฟอสจะใส่สายสิญจน์อ่ะ
ได้แรงเหรอ
อ่า
เออสายแดง
อ่าสายสิญจน์แดงเออ
ใช่แต่ช่วงนี้เออมันแบบทำงงทำงานก็ถอดเออใช่
ใช่ ใช่เอาไว้ใต้หมอนอะไรอย่างงี้ใช่
ไว้ใต้หมอนใช่
ไม่รู้สึกว่าพอขอแล้วมันมีกำลังใจในการทำงานได้ได้ตามที่เราเคย
มันก็เป็นเป็นที่ยึดเหนี่ยวอะครับที่แบบว่าที่ดีอย่างเงี้ยแล้วเราก็เออ
อืม
ไอเราก็ต้องตั้งใจทำงานด้วยอะไรเงี้ยถ้าตรงนั้นมีมีเรื่องดวงมาเสริมผมว่าก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยเพราะสมัยนี้นี่นอกจากความสามารถหน้าตาดีไม่พอแล้วมันต้องต้องมูเพิ่มแล้วเออต้องมีดวงด้วยนะครับผมใช่ซึ่งวัดนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่แบบเราอยากไปกันมาตลอดเลยก็เออก็ได้ไปแล้วก็ดีใจใช่
ต้องดวงต้องดวง อืม ขอพี่เขาไป
เราสองคนมูอะไรเป็นพิเศษคะ
โอ้ก็ก็ไม่ได้ขออะไรเป็นพิเศษครับเออใช่ก็เรื่องงานครับก็
โอ้ ก็เรื่องงานเนาะเป็นหลักใช่
หลักๆก็อยากให้อยากให้งานมันไปได้ดีอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่
ความรักไม่ขอบ้างเลยเหรอ
อะไรนะครับ
ครับ
ไม่ขอความรักบ้างเลยเหรอ
ความรักอะครับขอทำไมครับมันรักกันดีอยู่แล้วเออ
อ๋อ อันนี้ยังไงดียังไงดียังไงว่าสิ
เราไม่ได้ เราไม่ได้เกลียดกันสัก
เดี๋ยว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 เขาต้องขอเคลียร์ก่อน
เออก็คือ
พี่เขาอาจจะหมายถึงความรักอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าแต่คุณ
อ๋อ ผมหมายถึงแบบว่าเราสองคนอะกลมเกลียวกันอยู่แล้วแบบหยินหยางอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ ใช่
ใช่
เออ
อะไรนะครับ
นะครับ
ครับ
อ่าอะไรนะครับ
เออ
ขอโทษครับ
เราของเรา
ครับ
ครับ
ความรักดีแสดงว่า partner ข้างๆของเราก็คือดี
ดีครับดีเราเราสองคนก็ก็ปรับตัวกันมาค่อนข้างเยอะซึ่งตรงตอนนี้ก็ลงตัวแล้วมากๆก็อยากให้เราสองคนเนี่ยก็ยังเป็นอย่างนี้กันต่อไปก็ทำงานรักกันอย่างเงี้ยครับใช่ทะเลาะกันต่อยกันเลยครับอย่างเงี้ยหลอก
อ่า อืม
อ่าเหรอ
หลอกหลอกหลอก
รักกันดีตีกันตายนะ
รักกันดีตีกันตาย
เป็นเป็นสโลแกนอยู่แล้วฮะ
ใช่ครับใช่
คอนเซ็ปต์ของคู่เรา
ใช่
ใช่ครับคู่อื่นเขารักกันปานจะกลืนกินเรารักกันไปตีกันไปฮะ
อ่า
รักกันดีตีกันตายโกรธกันง่ายหายกันเร็วครับ
ใช่ อ่า สุดยอดสุดยอด
เราประทับใจตรงไหนของกันและกันบ้างคะ
อันนี้สัมภาษณ์อะไรครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวปกติมันจะต้องสัมภาษณ์ว่าเออมีงานอะไรปีหน้านู่นนี่นั่น
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวตบท้ายเดี๋ยวตบท้ายอันนี้แบบ
อ๋อ
insight ก่อน
อ๋อ
ไอ้ใจส่วนตัว
อ่ะคุณแบบ
อ่ะฮะ
เอออะไรนะอ่า
อ่า
คุณแบบว่าโดนเสน่ห์อะไรของผมดึงดูดครับผมเนี่ยนี่คือคำถามที่เขาถามคุณเลยนะ
โอ้โห
อ้าวคิดหนักเฮ้ยอย่าคิดยากดิวะเพื่อน
อะไรนะครับคำถามว่าอะไรนะครับขออีกทีนึงฮะ
จำไม่ได้แล้ว
เอา
ไม่ฟอยเขาก็เป็นเพื่อนแหละเป็นเออเราเราใช้คำว่าเพื่อนแหละครับเพราะว่าเราก็ทำงานด้วยกันมาผ่านทั้งทุกข์ทั้ง
อ่า เออ
ถูก
เออทั้งทุกข์ทั้งสุขมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เอออยากใช้คำว่าเพื่อนนี่แหละครับก็เพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันครับใช่แต่ว่ามันก็มีนั่นแหละจังหวะหนึ่งบางทีเราก็มีทะเลาะกันบ้างนู่นนี่นั่นเราก็ต้องปรับความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เขาก็เป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งครับ
อืม อ่า อ่า ใช่ ใช่แต่ว่าเราทะเลาะกันเนี่ยมันปกติอยู่แล้วเวลาคนเราทำงานใกล้กันมากๆเนี่ยมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างแต่
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยคือเราไม่ได้เกลียดกันคือเราแค่อยากให้งานมันออกมาดีแค่นั้นเองครับเราเลยต้องแบบเพื่องานเฉยๆเราทะเลาะกันเพราะเรื่องเรื่องงานล้วนๆแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยครับใช่สุดท้ายแล้วเราก็จับมือกันไปเหมือนเดิมแค่นั้นเองเพราะว่าเราคุยกันรู้เรื่องใช่
อืมใช่
ยิ่งตียิ่งรักกัน
ครับผม
ขอกลับมาเข้าเรื่องงานนิดนึงอะ
อ่ะอ่ะเรื่องงานนี้ fan meet
ครับ
ครับ
แต่ของของ
เราสองคน เนี่ย
Only Friends
ใช่ครับ
เออมันจะมีลักษณะ fan meet ที่ต้องไปเปิดกับตลาดยุโรป
อ่า
อ่
เออ
อ่
า
ใช่ไหมเพราะว่ายังไม่มีผู้อื่นเคยไปเลย
าเดี๋ยว จริงเหรอครับ
เราเป็นคู่แรกของ
ใช่
จี เอ็ม เอ็ม ที วี ที่ออกยุโรปเลยนะจริง
จริงป่ะครับเนี่ย โอ้โห
อ่ะยังไง
นี่ผมได้รับเกียรติอย่างสูงเลยเหรอเนี่ยอ๋อขอบคุณมากครับเอาเอาจริงก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าแล้วก็ไม่ได้คิดด้วยว่าวันหนึ่งเราจะไปได้ไกลขนาดก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับที่คอยแบบ
อืม ครับ
support เลยก็พวกเราสองคนก็ดีใจมากๆครับผมใช่แล้วก็มีเดี๋ยวเราจะมี on tour Only Friends ด้วยกับนักแสดงทั้งหกคนก็
ใช่ ฝากติดตามเนาะอืม
อ่าฝากติดตามแต่ว่าที่แรกนะครับก็คือที่ญี่ปุ่นนั่นเองใช่
ใช่ ไซตามะ
ใช่ไซตามะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวมีอีกหลายๆที่เลยแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอ Official ประกอบ
รอ Official ละกันรอ Official
แต่ส่วนใหญ่มันก็คืออยู่ในแถบเอเชียแต่พอไปยุโรปอันนี้แต่คนพูดถึงยุโรปนะ
ประกาศ
ครับผม
เออเราต้องมีเตรียมความพร้อมยังไงเพราะมันอาจจะแตกต่างจาก
อ๋อก็ต้อง fitting ชุดไงครับ
เออ
เราต้อง fitting ชุดไปถ่ายรูป
อ่ะ ใช่ไหม
<laughs> หลักๆเลยไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็นั่นแหละครับโชว์โชว์แล้วก็มี
เออ
ต้องต้อง ก็ต้องมีเอ่อจริงๆมันก็พิเศษทุกที่แหละครับแต่ว่าเราก็พยายามดัดแปลงให้โชว์แต่ละที่มันก็
ให้เข้ากับ
ใช่มีมีความแตกต่างระหว่างสถานที่วัฒนธรรมเขาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เอาจริงผมก็ผมก็ลุ้นเหมือนกันนะแบบเออคือเราก็ไม่เคยแบบออกโซนเอเชียอย่างเงี้ยแบบเอาจริงไปยุโรปนี่เราก็ก็ตื่นเต้นมากๆเพราะเพราะเราก็ไม่รู้กันว่าเออมันจะเป็นยังไงแบบเออจะแบบจะมีแฟนๆมาหาไหมอะไรเงี้ยเราก็เออเราก็แอบเออตื่นเต้นเหมือนกันครับแบบ feel เหมือนแบบ
อืม ใช่ อืม ใช่ใช่
เหมือนตอนขึ้นคอนเสิร์ต แอล แอล ครั้งแรกเลยอะไรเงี้ยใช่ครับนี่ก็ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากๆฟอร์ระบุใช่
อืม ใช่
ยุโรปมันต้องบินหลายชั่วโมงเหมือนกันเนี่ยกว่าจะถึง
น่า อิตาลีก็สิบหกสิบเจ็ดนะครับถ้าจำไม่ผิดใช่
มันก็เป็นแบบว่าเป็นครั้งแรกเลยที่แบบได้ไปอิตาลีกันเนาะ
โอ้ใช่ครับมีอันนี้
ของฟอสก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกครั้งแรกครับ
ใช่
แสดงว่าต้องมีฐานแฟนคลับที่นั่นเยอะพอสมควรเลยเนี่ยถึงไป
ก็สงสัยเหมือนกันเอาจริงๆตอนที่แบบ
สงสัยเหมือนกัน
โอลิ Only Friends แบบมันขึ้นเทรนไง
เออสงสงสัย
เออไปขึ้นเทรนแบบอิตาลีอันดับสองอย่างเงี้ยพวกผมก็แบบงงกันมากว่าเออคือ
อ่ะ
โซนนู้นเขาอาจจะชอบซีรีส์ที่แบบว่ามีความอ่า
เออเนื้อหามันมันทัชใจเขา
อ่ามีความ realistic นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่ครับ
แบบนี้ต้องเตรียมขนเซอร์ไพรส์ไป
อ่า
ต้อนรับแฟนๆเลยไหมคะ
ความเซอร์ไพรส์ต้องเซ็กซี่ไหมฮะเพราะไปแถบโน้น
อะไรนะครับโอ้โห
ความเซอร์ไพรส์ต้องเซ็กซี่ไหมไปแถบโน้น
เซ็กซี่เหรอครับ เอา cute แล้วกันนะเดี๋ยวไปแบบ cute ๆแต่ว่าเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์อยู่แล้วครับอะไรเงี้ยผมแบบมีเซอร์ไพรส์ทุกที่ส่วนใหญ่ผมค่อนข้างดิ้นสดด้วยครับผม <laughs> ใช่ครับ
พูดถึงงานใหญ่สิ้นปีนี้อ่ะสตาร์ลิมปิก
เออใกล้ๆจะถึงแล้วสตาร์ลิมปิก
อ่าสตาร์ลิมปิก
อ๋อ
มีความพร้อมหรือยังคะ
เป็นไงครับสตาร์ลิมปิก
นี่นักบาสท่านหนึ่งของ
ช่วงนี้
อ่า
เรา
ครับก็ซุ่มซ้อมอยู่ครับช่วงนี้ครับเน้นเท่ไม่เน้นลงอะ
นักบาส เออแต่ลงไปเราต้องได้ซีน
เอาเอาท่าไปสวยท่าสวยไปก่อน
ใช่ครับเน้นเน้นท่าไว้ก่อน
เออ
จริงๆสองคนเล่น
ไม่ล่ะครับไม่ก็ก็
เล่นกีฬาประเภทเดียวกันไหม
คือ ต้องบอกต้องบอกทุกคนเลยนะครับว่า
อ่า
ผมไม่เคยเล่นกีฬาเลยเพราะฉะนั้น
แล้วเธอเข้ายิมบ่อยนะ
ใช่ครับผมทั้งผมทั้งวิ่งปั่นจักรยานเล่นฟิตเนสแต่ผมไม่เล่นกีฬาเลยอะไรเงี้ยผมผมไม่เคยเล่นกีฬาตอนเด็กอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรครับผม train ตัวเองเพื่อเป็นโค้ชเรียบร้อย
อ้าว
ไม่คุณไม่เล่นกีฬาแล้วคุณไปเป็นโค้ชนี่ทีมไม่
เออยิ่งไปกัน
ฟุตบอลสิบ
ทีมไม่
ฟุตบอลสิบเอ็ดคนนี่จริงๆต้องมีกองหน้ากองกลางกองหลังประตูใช่ไหมถ้าผมเป็นโค้ชนะ
อ่าใช่
กองหน้าสิบคน
อ่ายังไงก็เข้า
ยังไงก็เข้า
แล้วแล้วแล้วเขายิงเขาเราอ่ะ
เออ
มีโกคนหนึ่ง
ช่างช่างมัน
ฝากฝากฝากใจไว้
ณนนท์
ณนนท์
นั่นเลย
ณนนท์รับรับคนเดียว
ใจไว้ใจนั่นได้นะ
ณนนท์ทีมไหนไม่รู้ตอนนี้นี่ครับเป็นไงครับ
ณนนท์ทีมเรา
เอาทีมเรา
เออ
ผมเกิดแน่นอนทางโค้ช
นี่นี่เราอยู่
ครับผม
ครับ
ช็อต feel ไปเลยช็อต feel ไปเลย
มี part คอนเสิร์ตด้วย
อ่ามี part คอนเสิร์ตด้วยในสตาร์ลิมปิก
อ่าใช่ครับมีคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหม
อ่า
ส่วนพี่ซ้อมใช่ไหม
ใช่สิ
หยอกหยอกหยอกมีมีคอนเสิร์ตมีคอนเสิร์ตด้วยสำหรับแฟนๆที่อ่าได้เข้ามาดูแล้วก็มี
มีมีมีครับมีมี
stream ด้วยยังไงก็เออสตรีมมิ่งด้วยยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับผมก็มีโชว์ให้ทุกคนดูแน่นอนแล้วก็รับรองว่ามีคอนเทนต์ให้ทุกคนได้เห็นแน่นอนเพราะว่าพี่ๆน้องๆนักแสดงของเราทุกคนเนี่ยมืออาชีพทุกคนนะผมใส่ใส่กันเต็มที่แน่นอนนะครับผมใช่
ครับ
นี่แข่งขันจริงจริงจริงจังๆเลยใช่ไหมไม่ได้เป็นการแสดง
ไม่ใช่การแสดงครับผมคนอื่นนะให้เขาแข่งกันไปนะครับเดี๋ยวผมทำคอนเทนต์เอง
อ่า เออ
เออผมเน้นฮาแล้วกันผมผมเน้นเน้นเข้าร่วมแล้วก็ไม่เน้นเข้ารอบเลยเลย
อ่า
เขาเล่นอะไรไม่เป็นเลยครับผมจริง
เออ มุกว่าไงนี่ขอหนึ่งคอมเมนต์สิมุกว่าขอหนึ่งคอมเมนต์สิ
อะไรนะครับ
กับกับ
สนใจเอาผมเป็นโค้ชบาสไหม
เออ
ไม่เคยดูบาสด้วย เดี๋ยวสั่งยืนหน้าเลย
ไม่เป็นไร
ไม่รู้ด้วยมีตำแหน่งอะไรบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำแดงมาให้ฟอสนั่งกินข้างสนามดีกว่า
เอาน้ำผึ้งมะนาวด้วยเพราะว่า
น้ำผึ้งมะนาวด้วย
เดี๋ยวผมต้องเชียร์คุณเออ
ให้ให้จอร์จเขาเป็นกัปตันทีมดีแล้ว
เอาเอาจอยไปกัปตันทีม
จอร์จเป็นกัปตันทีม
เราเล่นตำแหน่งอะไรรู้ไหมยังรู้ยังเราเล่นอะไร
ตอนนี้จอร์จวางแผนมาให้ผมยิงสามแต้มอย่างเดียวเลย
อ่า
อ่าเราก็
ก็คือเซนเตอร์
ใช่ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราน่าจะยิงไม่เข้าก็เลยเออไม่ไม่ฝึกแล้วสามแต้มไปฝึกท่าดีกว่า
อ่า อะไรนะดังดังงี้ปะ
เราเล่นเราเล่น โอ้ดังไม่ถึงอยู่แล้ว
อ๋อดัง
โอเค
ครับผม
ขอบคุณคร
ครับผม
ขอบคุณ
ับ
ครับ
ครับ
อินเสิร์ตค่ะ
ลูกเหมือนกันเข้าไป
อินเสิร์ตหน่อยลูก